เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในเกม Left four Dead นะครับ ผมแจมเข้ามาในด่าน The Sacrifice ของใครก็ไม่รู้นะครับ
Careful. Smoker.
เราแจม เราแจม เราแจมเข้ามา เออ แล้วเรามาเจอ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเล่นถึงด่านไหนแล้ว
Cover me, gonna heal.
เดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราจะลองพูดไทยดู นี่ผมเพิ่งเข้ามานะ ในด่าน The Sacrifice นะครับ นี่ผมเพิ่งเข้ามาเลย แจมเข้ามาเล่นมั่วๆ เดี๋ยว เดี๋ยว Far Cry Primal ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงครับมาแน่นอน อีกสอง part นะครับ มาแน่นอน แต่ตอนนี้ขอเล่น Left four Dead ก่อน น่าจะมาตอนสิ้นเดือนเนี่ยครับ พวก Far Cry เนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเล่น ลองดูไหม ลองพูดไทยดูไหม เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ผมจะลองแบบ ลองแบบพูดดูว่ามีใคร เป็นคนไทยมั่ง
So this is really it. We're gonna run away to some island. So long, world. Good luck with all the zombies.
Damn it, Zoe. We trusted CEDA. We trusted the military. And they left us to die.
เอาแม็กนัม มา
You think they'll ever let us back in? We're on our own, kid. It's high time you started acting like it.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ผมว่าไม่มีคนไทยแหละ อืม เฮ้ยไม่เอา เอา เอาลูกซองครับ นี่ สองตัว
Reloading.
เออ ไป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 เฮ้ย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 เพื่อนมันเข้ามา โอ้โห ยิงโดนซอมบี้บ้างไหมเนี่ย เอ้ยเพื่อน เพื่อนโดน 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 เพื่อนโดน
Reloading!
Ow! Why you sh- Cover me. I'm healing.
ไม่ใช่ทางนี้ ทางนั้นถูกแล้ว
Reloading.
เดินออกไปยังไม่ถึงครึ่งทางกูจะตายห่านอยู่แล้ว
Weapons!
เอ้ย Spitter
Fire in the hole! Better! Reloading.
โยนล่อไป เฮ้ย อาก้า โห สวย เจออาก้า อืม เราไม่เน้น เราเน้นความแรงเป็นหลัก มาแล้ว โอ้โห แม่งมา เฮ้ย กูขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษก็ได้ เฮ้ยโดนโดนจ็อกโดนจ็อกโดนจ็อกกี้ โทษโทษโทษ โทษเพื่อน เดี๋ยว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 ทีหลังเลย
Careful. Smoker.
Come on come on เฮ้ยเสียงชาร์จ
You gotta stop that shit.
เฮ้ยโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วเดินเข้ามากูโดนเลย มีตั้งเยอะไม่เอานะเอาผมคนเดียว โอ้โหดวงนี่ เฮ้ยมี ไม่เอาผมไม่ชอบเล่นเอาอากาดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ Molotov เป็นแมกนัม เรามีนะครับ อะไรวะเฮ้ย เจอยาต่อเวลา อ่า
Ha.
กินแล้วชื่นใจ มีเสียงเข้าขออภัยครับ เฮ้ย พีเตอร์ตาย โอ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเสียงอย่างนี้ เสียงอย่างนี้นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วด้านหน้าด้านหน้าหลบไปสิ ด้านหน้าโอ้โหแม่งมาตรงด้านหลังแล้วโอ้โห ตาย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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง นั่นแหละ ขอโทษนะที่ปาไม่โดนแทง สวย
I need some help.
Thank God.
I think,
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ก็ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะเพราะว่าผมสอบ สอบ
Sure.
ตอนต้นเดือนมีนาแล้วก็ขี้เกียจอัดด้วยเพราะว่าต้องอ่านหนังสือด้วยนะครับ
Take this.
ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปแต่ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วก็อัดได้นะครับ
Thanks. Uh, I'm not feeling real hot.
ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนาน เฮ้ยไอ้นั่นช่วยเรา เฮ้ย
Well, this looks dangerous.
ให้มันให้มันคืนได้ไหม
Don't shoot the car.
ให้ไม่ได้ดอนชูดกูดอนชูดอยู่แล้วแหละไม่ต้องบอกหรอก แล้วมึงจะยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What the hell?
รู้แล้วรู้ แล้ว
I'm reloading.
รู้แล้วดอนชูดดอนชูด ถ้ามึงไม่ดอนเดี๋ยวมัน เฮ้ย Boomer โอ้โห เฮ้ยชิบหาย ชิบหายแล้ว โทษที เฮ้ย
Stop it! Reload!
โยนรอบมาแล้วโยนรอบมาแล้ว
God damn, I'm down!
ล้มแล้วเนี่ยผมในดาวแล้ว
Get up, we gotta go.
กากอ้วน
Thanks. I owe you.
ตั้งชื่อหลายอย่าง
Ah! Watch where you're shooting!
โอ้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 
I'm reloading.
ไปไปไป
Ow. Oh, oh, oh. Boys, let's start a fire.
What you shooting?
Ammo here. Reloading.
Thanks, man.
มันทดลองอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหว แล้ว
Over the ship.
เจอระเบิด
I feel like
Hey, here's a boat.
crap.
No, Francis.
เฮ้ยโอ้โหมึงยังจะมาอีก
Grenade!
เปลี่ยนไม่ทันด้วยนะ โอ้โหเอ้ยมึงก็อย่ามาทางนี้สิ ทางอื่นมีไม่ไปเดี๋ยวผมขอใช้ปืนพกก่อนแล้วกัน
Reloading.
กระสุนไฟจะเก็บไว้ เฮ้ย ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ใช้นะกระสุนไฟ
I'm not doing so good, guys.
แต่ผมว่าไม่นานหรอก ไม่นานนั่นไงกูว่าละ มาดิ อ๋อเพื่อนจัดการให้ละ
Let's go! Let's move!
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาโดน โดน โดนกด มันล้มเฉยเลยโดนพ่นกดใส่
I'm down!
Shit. We gotta get some first aid.
Thanks. Thanks a lot.
โอ้ฟ้าขาวแล้ว โอ้โห
I go down again and I'm dead.
ฟ้ากูขาว
Uh, thanks a lot. Uh,
เดี๋ยว
Thank you. Uh,
เดี๋ยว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 ตอนแรกใครยิง
oh,
Hang on, hang on.
move it!
I'm here.
โอ้แล้ว ฟ้าขาวอ่ะ
Relax. I got you. Thanks. Get up. Oh, you. We gotta move.
ผมว่าตายแน่นอน
I got your back.
Feel terrible.
คนเราไม่ต้องรักตัว เอง
I don't know if I'm gonna make it.
หรือว่า
Hold up. This'll help.
เฮ้ย ขอบคุณมากเพื่อน
Ah,
ขอบคุณมาก
phew.
thank you thank for you
Thanks.
Somebody better check this out.
เฮ้ยมันฮิวให้ผมเฉย ผม ผมคิดว่ามันจะฮิวให้ตัวเอง
Jockey!
เฮ้ย ตายตายตาย ลบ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 
Charger!
เฮ้ยวิทวิทเสียงวิท ยา วิทอยู่ไหนวะ
Bill! Come on, Bill!
Through here.
วิทอยู่นี่
Witch.
What the hell? Why you shooting me?
Phil, come on, Phil!
โอ้โห
Watch where you point that thing.
Help me!
Watch out! Didn't think you...
ยอด ดีจริงๆวิทย์ไม่ตาย ตอนแรกผมคิดว่าวิทย์จะตายน่ะ อย่าเอ้ยอย่ายุ่งสิ
Come on, stop!
ตอนแรกผมคิดว่าวิทย์จะตายน่ะผมเลย
I'm down!
กล้ายิง
Reloading! I need some help over here!
มันจะไต่
Holy
เดี๋ยวเดี๋ยว
Reloading.
shit, they took a big piece out of you, kid.
เดี๋ยวผม ขอ
Oh, you don't find you some
You one.
ไอ้ ไอ้แฟตแฟตนูบเนี่ย
first aid, you're not gonna survive another hit.
ผมปลาบปลื้มมันมากเลย
Um, man, I feel like crap.
Reloading!
I don't
ด้านบนครับด้านบนด้านบนมีพยาบาลเต็มเลย
get.
อ่ะ
I know we gotta move, but I gotta heal you.
เอาขึ้นไป เราติดหนี้ซึ่งกันและกัน
Thanks.
Grabbing first aid.
Hang on, let me fix you up.
Watch my ammo here.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันดีเว้ย
Ah, really?
มันมันเหมือนอยากให้เราติดหนี้มัน
Thanks.
ผมไม่ชอบเป็นคนติดหนี้ใครไง
Yo, Captain Bill, can we take this ship?
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่ขอให้มันช่วย
No, Francis, we can't.
สองตัวด้านใน เฮ้ย
Damn it! Stupid birds!
นี่มันฝูงกา นี่นา
To the chute.
นี่นา
Behind you!
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแฟนซิสขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวถ่วงให้ ด้านล่าง smoke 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 Smoker สวย เฮ้ยจ็อกกี้
Watch where you're shooting!
ขี้แต่กูนะฮะ ยิงมันสิเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันชุบผมได้ฮะ
Hey guys, I can use a hand!
Got you, I got you.
Thanks.
Look, don't worry. I'm not gonna let you die.
I'm getting too old for this horse shit.
Come on, up you go.
Thanks.
คือตอนนี้จะมีคนรอดอยู่
No problem.
Weapons here!
สองคนก็คือเอ้ยตอนนี้จะมีคนรอด
I think I heard something bad.
อยู่ จะมีคนรอดอยู่คนเดียวก็ คือ
Real bad.
มันไม่ก็ผม เพราะตอนนี้เครื่องปั๊มหัวใจอยู่ที่ทอชนะฮะทอชอ่านชื่อน่าจะใช่ครับทอช
Quiet. There's a witch around here.
แล้ววิทย์อีกแล้วไม่เป็นไรคุมไม่ไหวละ
Turn off that light. Quiet.
ปิดไฟปิดไฟอยู่ไหน วิทย์อยู่ไหน วิทย์อยู่ไหนชีวิตมันต้องหัดท้าทายอย่างงี้จำไว้
Messed up.
ชีวิตมันต้องหัดท้าทาย
Help, please!
Reloading! Oh, man.
อย่างนี้แหละ
You don't look so good.
Spitter
Thank you.
Hurry! Reloading! Little guy!
Reloading!
โอเค
Oh, shit, I ain't feeling right.
Oh, God. I'm gonna die. Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษโอเค เฮ้ย สกาสกา
Weapons here!
Up that fence.
Gonna rack some up with this assault rifle.
ขึ้นเฮ้ย
Well, this looks dangerous. Fire in the hole!
ปารอบไปก่อน
Come on! Come on, I got you! You're gonna be okay!
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนตื่นตื่นไม่ไม่ไม่มีเวลามาง่วงเพื่อน
Reloading.
Hurry up!
เพื่อนเอ๋ยไปกันเถอะไปกันเถอะมันมาแล้ว
Reloading.
น้ำหมดฤทธิ์น้ำยาหมดฤทธิ์ว่ะเฮ้ย
I need some help or I'm gonna die.
มีสิทธิ์ตายสูงมากเลยผมอะ
Grenades here!
เฮ้ยนี่เจอเจอ safe room
Safe house ahead!
safe room ทางนี้ครับ safe room
Just barely hanging on.
safe room ทางนี้
Cover me.
เข้ามาเข้ามา safe room
Move it!
กูปิดประตูแล้ว <laughs> ถือ safe house แล้วกูปิด แล้วเนี่ย
Come on, come on, everyone in here!
เข้ามาเข้ามาเพื่อน
Come on, man, cover me. Everyone! <sighs> Wait up, this will only take a second.
Thanks, man.
กูปิดประตู
Baby.
<laughs> ปิดประตูที่ยินเสียงชาร์จได้ยินเสียงชาร์จแอคหน่อยละกันอืมนี่ขนาดปาระเบิดไฟไม่โดนนะเนี่ยยังได้ขนาดนี้ถ้าปาระเบิดไฟโดนจะขนาดไหนโอ้วิทก็วิทสองตัวครับผมวิ่งใส่อย่างเดียวผมไม่ใช่แบบเอ้ยหนีป๊อตไม่ใช่วิธีของนักล่าครับแต่อันนี้ผมไม่ได้เอาอาวุธระยะประชิดมา เดี๋ยวผมเอาให้ไอ้นี่
Francis, you ready to get to the Keys and have ourselves a seafood feast?
เฮ้ย ทำไมอัพให้มันไม่ได้วะ
I hate fish.
Well, hater, I guess you don't have to eat any then.
นี่
Oh no, I like eating them.
มี
That's one place I let fish know how much I hate them.
สิบหกกับซองแฝด ซองแฝด แล้วกัน ผมชอบซองแฝด ผมชอบซองแฝด ชอบซองแฝดมา
All right.
นี่ด่านนี้แหละ ใช่ป่ะเออด่านนี้แหละมั้ง
We might need these.
นี่เฮ้ย เปิด นี่นี่นี่มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี นี่เพื่อนกูมันไปไหนกันเนี่ย
We can use that sailboat by the bridge.
รอให้ทุกคนพร้อมก่อน
Grabbing first aid.
โอเค มี molotov ตรงนี้ครับมีซองแฝดโอเค จริงจริงจริง
It's not cool.
Starting these generators is going to alert the horde.
โอเคเครื่องแรก ไปไปไป
Cover me.
ทอดทอด let's go
Let's start this generator. Let's go.
แฟตแฟตแฟตนูแฟตนูไป ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดนายได้ยินเรานายต้องมา เฮ้ยแทงมาแทงมา ทอดเฮ้ยเฮ้ยปาระเบิดเสร็จแทงนี้ระเบิดไฟ
I'm grabbing a Molotov.
ไหนวะ นี่ไงมาแล้ว
Grenade!
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยหลบ
Weapons here!
เราต้องจูครับ
Watch it!
ตาย สวย แทงมันยังมาอีก
Grenade!
เฮ้ยอย่าดิ มาดิจุกจุกจุกรอบเครื่อง จุกรอบเครื่อง มารอบทาง
Grenades here.
ไปละ ไปแล้วไปกด generator generator กดครบยัง generator กดครบ กดครบยังครับ generator กดครบยังครับ ไม่มีใครตอบผมเลยครับ เฮ้ยไม่ตอบจริงดิ generator เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเดี๋ยวอย่าทำเพื่อเรา
Heads up.
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันฉลาดเว้ย มึงบอทเล่นหรือคนเล่นเนี่ย ผมขออัพก่อน
Cover me. Ah.
ตอนนี้ผมตั้งใจนะว่าผมจะวิ่งลงมา ผมเลยอัพให้ตัวเอง เฮ้ยมันกดครบแล้ว ปะปะปะกดเลย แทงมาแทงมาแทงมาได้ยินเสียง มั้ง ใช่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  ใช่แทงมาแทงมา เออ ไม่โดนด้วย มาดิจุกจุกมาดิ จะสู้กับสายจุกอะยากหน่อยน้องที่มัน จุก of the master
You take the lead.
Take this.
Let's go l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 et's go Peace let's go
Everyone to the bridge!
แฟนนูแฟนนู shoot shoot help help อีเดเพื่อน help อีเดเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนมันกดไม่ได้เพื่อนขึ้นมา
Faster!
ถอยมาแฟรนซิสถอยมาบิล ถอยมาถอยมาถอยมาทุกคน จะกดแล้ว
Move it!
Got it.
กดแล้วครับ กดแล้ว ตอนนี้ถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะช่วยเพื่อนนะ ผมขอเป็นคนเสียสละแล้วกัน ลองไปกดอันนั้นให้ได้นะครับ นี่ ถ้ากดได้เพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนี่แหละด่าน The Sacrifice นะครับด่านแห่งการเสียสละ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือด่านนี้นะครับถ้าเกิดผมดูในมังงะหรือ ในตัวเกมนะครับมันก็จะ บิวก็จะไปใช่ไหมบิวก็จะไปกดอันนี้ให้เพื่อนเพื่อไปต่อครับแต่อันนี้ผม ลงมา ไปกับไอ้ แฟตนูบนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาแค่นี้แหละ เจอกันครับบ๊ายบาย